สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sim React อีกครั้ง อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 และวันนี้บอกเลยว่าเป็นวันที่เราจะมา Reaction เพลงใหม่ของวง PROXIE เย้ รู้ตอนที่เขาปล่อยในเรื่องของ Artwork แล้วก็ Key Visual ออกมาคือชอบมากรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเลิศ ชื่อเพลงว่า Bad Shawty อาจจะผิดหรือถูกนะปะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มีความ ร้านจิ้มจุ่ม ใส่ชุดขาวหนึ่ง ถือว่าเขาทำคอนทราสต์ได้ดีนะในซีนเปิดเลย ซาวเลิศ ฉันว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งดูดเข้าไป ว้าย Chokun เลิศมาก อุ้ยสวยจัง สีสวยมาก Victor อุ้ยเลิศอ่ะ เขาทำดีเนาะ หมอ Gorn อุ้ยน่ารักมาก พี่ Kim ไป <laughs> Onglee เลิศมาก ยังไงพี่กันที่สุด ในหัวใจ อุ้ยมีความ PROXIE มากอ่ะ ไป กรูเอ๊ะ ยังไงคะ แต่ เข้ากับช่วงสงกรานต์มากเลยอ่ะ น่ารัก คอสตูมเลิศนะ อุ้ยน่ารัก ไป เลิศ Victor แรปเลิศมาก พี่กัน ที่สุด อุ้ย เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ถูกมากถูกมากมีความขึ้นมาคาราโอเกะด้วยอ่ะ อุ้ยชอบอ่ะ อุ้ยดีมากดีมาก PROXIE เวอร์ อุ้ย Onglee <laughs> เกลียดอ่ะ ยังไง เหมือนเป็น feel แบบอีกมิติหรอ PROXIE ไป เอ๊ะกรู ไป เลิศ ไป ยังไง นี่เขาเต้นหน้าโรงเรียนปะ <laughs> หรือ อ๋อ เป็นตึกเหรอ เฮ้ยเพลงสนุกมาก ดนตรีดี แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ มันฉ่ำ เอ้ยซีนนี้เลิศมาก <laughs> โอ้ยน่ารักน่ารัก เออ คุณยายน่ารัก เออ ที่สุด สงกรานต์มาก โอ้ย มาค่ะ โอ้ย เลิศ <laughs> เลิศอ่ะ <laughs> คือมัน PROXIE มากๆอ่ะ ไป คุณกุลเลิศมาก พี่การหล่อมาก ดีอ่ะ รู้สึกชอบชอบชอบ เอ้ย มีความคาราโอเกะจริง แล้วทีวีจอนูนคือ คีปได้ดีมากชอบ <laughs> ทุบหม้อเลย เอา โอ้ยเลิศเขาทำได้ดีมากเลยอ่ะ อันนี้ชอบมาก ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการ reaction เพลงใหม่ของวง PROXIE บอกเลยว่าเป็นเพลงที่มีความ create มีความสุดอะคือรู้สึกว่ามันน่ารัก แล้วมันก็มีความ PROXIE มากๆอะแล้วก็ชอบเรื่องของงาน art หรือแบบการเล่นกับสีของเขา รู้สึกว่าดีมากๆ 10 10 10ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการ reaction วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ reaction เพลงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณค่ะ